สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูฟางในรายวิชาเทคโนโลยี วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องรหัสจำลอง เพื่อใช้ในการแก้ปัญหากันนะคะ
ในชีวิตประจำวันทุกคนต้องเคยพบกับปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาด้านการงาน การเงิน หรือแม้กระทั่งการเรียน เมื่อพบกับปัญหาแต่ละคนก็จะมีวิธีการจัดการหรือแก้ปัญหาที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งแต่ละวิธีการอาจได้ผลลัพธ์ที่เหมือนหรือแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับความรู้และความสามารถของแต่ละบุคคล ซึ่งวันนี้เราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับวิธีการแก้ปัญหาด้วยวิธีการเขียนรหัสจำลองกันนะคะ
ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะ ว่ารหัสจำลองคืออะไร การเขียนรหัสจำลองเป็นการใช้คำบรรยาย อธิบายขั้นตอนอย่างชัดเจนในการแก้ปัญหา ลักษณะของรหัสจำลอง 1. ใช้ข้อความสั้นๆ ได้ใจความ 2. ใช้ข้อความที่สื่อให้ผู้อ่านเข้าใจง่าย 3. เขียนเรียงลำดับทีละบรรทัด ข้อดีของรหัสจำลองนะคะ เขียนง่ายไม่ต้องคำนึงถึงวิธีการแก้ปัญหา และไม่ต้องกังวลว่าจะเขียนผิดรูปแบบ ซึ่งวิธีการเขียนรหัสจำลองนะคะ 1. ต้องมีจุดเริ่มต้น และตามด้วยกิจกรรมนั้นๆ และต้องมีจุดสิ้นสุดของการแก้ปัญหา 2. รูปแบบในการเขียนเป็นได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ 3. ลักษณะการเขียนเริ่มต้นจากบนลงล่าง โดยมีทางเข้าหนึ่งทางและทางออกหนึ่งทาง 4. การเขียนแต่ละคำสั่งควรแยกบรรทัด ส่วนตรงนี้จะเป็นตัวอย่างของการเขียนรหัสจำลอง ซึ่งจะเห็นได้ว่าจะมีการแก้ปัญหาโดยมีจุดเริ่มต้นไปยังจุดสิ้นสุด เรียงลำดับตั้งแต่บนลงล่าง เป็นข้อๆแต่ละบรรทัด โดยมีข้อความที่สั้นกระชับเข้าใจง่าย
ไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียน ถ้าเข้าใจกันแล้ว อย่าลืมทำแบบฝึกในหนังสือแบบฝึกหัดรายวิชาเทคโนโลยี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 หน้าที่ 2 ถึงหน้าที่ 7 และส่งครูฟังด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ